มาต่อ อี พี สอง นะครับ ภาพไอโซเมตริกไปแล้วต่อไปเป็นกล่อง ออบลิก มากนะครับขนาดเดียวกันนักเรียนจะสังเกตว่าใน อี พี แรกเนี่ยนะครับกล่องไอโซเมตริกจะมีความแตกต่างกับกล่องออบลิกเนี่ยเป็นภาพสามมิติเหมือนกันแต่วิธีการเขียนไม่เหมือนกันนะครับมาดูวิธีการเขียนภาพออบลิกนะครับก็คือบรรทัดสามเหลี่ยมที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้เลยนะเออก็คือที่มีมุม สี่สิบห้า องศาสองข้างนะสองด้านแล้วก็มุม เก้าสิบ นะครับอันดับแรกเหมือนเดิมนะครับนะให้เราลากเส้นแนวนอนนะครับนะได้จะมาทีเนี่ย เส้นระดับพวกนี้จะต้องมีนะครับเป็นเส้นอ้างอิงในแนวระดับนะครับหลังจากนั้นทำไง วาด นะครับนะเขียน ภาพด้านหน้าขึ้นมาก่อนภาพด้านหน้าซึ่งครูจะมีบอกท้ายคลิปอยู่แล้วว่าขนาดเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมนะเส้นแนวตั้งนะครับก็ใช้บรรทัดสามเหลี่ยมของเรานะครับนะวางแนวตั้ง นะครับนะแนวตั้งแนวนอนก็ใช้ไม้ทีเห็นนะเส้นไม้ทีนะครับวางนะแนวตั้งเห็นไหมมีแกนสองแกนและตอนนี้คือคือแกนแนวนอนแนวตั้งนะนี่ ให้ได้ รูปด้านหน้านะครับให้ได้รูปด้านหน้านะครับหลังจากนั้นทำไงเอาบรรทัดสามเหลี่ยมเลยวางบนไม้ทีนะครับนี่เห็นไหมนะนี่ เนี่ยมุมเนี้ยสี่สิบห้าองศานะครับก็ขีดนะครับขีดนะ นะ นะถามว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับนะมันยาวเท่าไหร่ นะครับนะยาวเท่าไหร่ต่อไปก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับนะถ้าครูยกตัวอย่างวางไม้ทีครูก็เอาบรรทัดสามเหลี่ยมเนี่ยมาวางนะครับที่มีมุมมาเท่าไหร่ สี่สิบห้าองศาเห็นนะนะครับครูก็ขีดนะครับนะหลังจากนั้นใช้อะไรใช้นะครับนะบรรทัดสามเหลี่ยมนะครับ มาวางบนไม้ทีอ่ะนะเส้นแนวนอน ลากขึ้นไปปุ๊บนี่ได้แค่นี้ละ นะครับหลังจากนั้นนะนี่ สี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมวางไปมันยาวเท่าไหร่ นะต่อไปก็ลากไม้ทีเส้นเห็นไหมเราได้แล้วนี่ ถ้าดูตามนี้คือสี่สิบห้า สี่สิบห้า วางแนวนอนแนวตั้งเห็นนะ เนี่ยได้แล้ว นะครับภาพของกล่อง ออบลิกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นนะครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับนักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้นะทวนคลิปไปทวนคลิปมานะครับวันนี้ไม่เอาซับซ้อนนะครับต้องการให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างภาพสามมิติ ไอโซเมตริกและออบลิกก่อนนะครับนะครูจะมีวิธีการ ไปด้วยนี่นี่คือวันนี้งานงานวันนี้ให้เขียนกล่อง ไอโซเมตริกนะครับกล่องนี้ ที่ อี พี แรกต่อไปกล่องที่สองเป็นตรงนี้ไม่ต้องใส่พวกนี้นะครับใส่เฉพาะกล่องอย่างเดียวพอ นะครับนะใส่เฉพาะกล่องขนาดกล่อง หกสิบคูณหกสิบนะครับหมายถึง นะครับกว้างหกสิบสูงหกสิบ นะครับนะลึก หกสิบ นะครับ เราวันนี้งาน สิบ คะแนนต้องได้กล่อง oblique และกล่องไอโซเมตริก นะครับ ลองดูนะครับนะวันนี้ สิบ คะแนนนะครับ นะใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามครูมาในไลน์นะครับอ่าโอเค สัปดาห์หน้าจะเริ่มซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ